สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการ print test เครื่อง HP นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น 3635 นะครับ วิธีการ test โดยที่ไม่ต้องต่อคอมพิวเตอร์นะครับ เราใส่กระดาษให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นการ test ตลับหมึกว่า ยังใช้งานดีอยู่หรือเปล่านะครับ เป็นเส้นไหมนะครับ แต่ตัวโปรแกรมนี่ก็แจ้งแล้วว่าหมึกหมดนะครับ วิธีการ test ก็ให้กด ปุ่มเปิดเครื่องนะครับ อันนี้เครื่องเราเปิดอยู่แล้วนะครับ เมื่อเปิดเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มเปิดเครื่องค้างไว้นะครับ แล้วกดปุ่ม กากบาท แล้วก็ปล่อยปุ่ม เปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ปล่อยปุ่มกากบาท แล้วรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เครื่องมันก็จะ print test มาให้เรา อันนี้ปริ้นออกมาแล้วนะครับ สีไม่ออกเลยแสดงว่าตลับหมึกหมดแล้วนะครับ เราต้องทำการเปลี่ยนตลับใหม่ก็จะใช้งานได้ปกติครับ